ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 24 เดือนมกราคม 2569 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ฟันธงไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเลมันเต้เจอกับเอลเช่นะครับผมได้ฟันธงให้รองเอลเช่ไปในราคาปอนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเลมันเต้เปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์3-2นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับในก็บวกต่อเนื่องมา2วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับปัดบวกต่อเนื่องไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเบิร์นลี่เจอกับสเปอร์นะครับเบิร์นลี่อยู่อันดับที่19ของลีกนะครับส่วนสเปอร์อยู่อันดับที่14ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์3-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและเสมอไป2นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลมาด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มก็ดูพอใช้ได้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างสเปอร์3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับในนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบอลถ้วยไปด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มก็ยังดูค่อนข้างแย่นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่จ่ายระบบ 3-6-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมีคายวอลเกอร์เจดอนแอนโทนีและก็อาร์มันโดโบย่านะครับส่วนทีมเยือนอย่างสเปอร์จ่ายระบบ 4-5-1 นะครับนำทัพมาโดยคอเนอร์กาลาเกอร์ซาวิซิมอนและก็โดมินิกโซลันกี้นะครับสำหรับเกมคู่นี้เดชเปิดมาเป็นสเปอร์เปิดราคามาต่อครึ่งเม็ดนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างสเปอร์มากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้สเปอร์ดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อสเปอร์ไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ต่อสเปอร์ไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ